มีชายคนหนึ่งเขาอยากได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่เขาอยากได้
อืม โทรศัพท์รุ่นนี้น่าสนใจดีว่ะ สเปคดี สีสันสวยงาม แถมราคาไม่แพงด้วย สั่งเลยดีกว่า โอเค เสร็จแล้ว
วันต่อมาก็มีของมาส่ง
มาส่งของครับ
ครับ
จะจ่ายยังไงครับเงินสดหรือสแกนครับ
สแกนครับ
ก็ตึง
นี่ครับ นี่ครับ โอนแล้วนะครับ
ครับผมครับ
ครับ เฮ้ย ทำไมของไม่ตรงปกล่ะเนี่ย แบบนี้ไม่ได้ละ ต้องโทรไปถามทางร้านละ
ดูดู
เฮ้ยใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลครับ
ครับ นี่ใช่เจ้าของร้านใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับผมเจ้าของร้านโทรศัพท์
ทำไมผมสั่งของแล้วได้ของไม่ตามตรงปกล่ะครับ
ฮะมันไม่จริงมันไม่จริงอ่ะ ผมส่งตามตรงตามที่คุณขอ ไม่เชื่อคุณไปดูหลักฐานดู
เนี่ยมันได้ของไม่ตามตัวปกครับพี่ แล้วจะให้ผมทำยังไงอะ
ผมไม่ได้รับผิดชอบอะไรทั้งนั้นแค่นี้แหละอืมเสร็จแล้ว
แบบนี้ไม่ได้ละ เราต้องโทรไปแจ้งสคบ ฮัลโหลครับ นี่ใช่ เบอร์หนึ่งหนึ่งหกสองสคบใช่ไหมครับ
ใช่ครับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครอง ผู้บริโภค มีเรื่องอะไรให้ร้องทุกข์หรือเปล่าครับ
คือผมได้ของ ไม่ตรงปกครับ ตามที่สั่งไว้ครับ
อ่ามีครับผมซึ่งหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภค ของสำนักงานนะครับก็จะเป็นการเข้าไปควบคุมสอบการกำกับดูแลผู้ประกอบธุรกิจ ที่ผลิตสินค้าหรือบริการเพื่อให้ผู้บริโภค ได้รับความเป็นธรรมและได้รับความปลอดภัย จากการใช้สินค้าและ บริการครับผม โอเคได้ครับ สำนักงานของเราก็จะติดต่อไปทางร้านค้าที่คุณเรียกร้อง นะครับ ผมขอบคุณที่ใช้บริการ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับนี่ใช่เจ้าของร้านโทรศัพท์หรือเปล่าครับ
ครับมีเรื่องอะไรเหรอครับ
ผมมาจาก สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ว่ามีผู้บริโภคมาร้องเรียน เรื่องโทรศัพท์ของคุณว่าสินค้าไม่ตรงปก
มีคนร้องทุกข์เหรอครับ
ถ้าทางคุณไม่ยอมรับผิดชอบ จะมีกฎหมายร้ายแรงนะครับ คุณทราบ ไหมครับ
โอ้โทษร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วผมสามารถทำยังไงให้ผมรอดได้อะครับ ผมไม่อยากติดคุก ผมไม่อยากโดนปรับ สคบครับ ช่วยผมเถอะ พี่ช่วยผมเถอะ
ผมจากที่ได้ฟังคุณเจ้าของร้าน พูดมาเมื่อสักครู่ ทางเรามีวิธีแก้ไขสองวิธีครับ โดยวิธีที่หนึ่ง เป็นการยอมความการพิจารณา กันได้ ทั้งสองคน วิธีที่สอง ถ้าคุณไม่ทำตามเงื่อนไขข้อที่หนึ่ง ที่เรานำเสนอไปทาง ทางคุณจะได้รับโทษเงื่อนไขอย่างจริงจัง โดยคุณจะโดน มาตราสามสี่หนึ่ง นั่นก็คือ ฉ้อฉล หลอกลวงผู้บริโภคนะครับ โดยบทลงโทษ ของคุณก็คือ จำคุกไม่เกินสามปีและ ปรับไม่เกินหกหมื่นบาท หรือ ทั้งจำทั้งปรับ
ครับสองทางเลือกเหรอครับ ครับผมได้ ทางที่สองนี่ติดคุกใช่ไหมครับงั้นผมเอาทางเลือกแรกนะครับ ก็คือจะไปเจรจากับลูกค้าของผมคนนี้ที่ร้องทุกข์ ของครับ สบครับของครับ สครับ อันนี้นี่ของไม่ตรงปกใช่ไหมครับ
ครับ
ทางเราจะรับผิดชอบและเอาของที่คุณอยากได้มาให้นะครับ
ครับ
แล้วคุณจะไม่เอาความผมใช่ไหมครับ
ถ้าคุณเอาของตรงปกมาให้ เดี๋ยวผมจะไม่เอาความคุณนะครับ
อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาของที่คุณอยากได้ก่อนนะครับ อ่านี่ครับของที่คุณอยากได้ลองเปิดดูสิครับ
โอ้ นี่มาโทรศัพท์เรียวมี รุ่นใหม่ที่เราอยากได้นี่นะ เดี๋ยวทางผมจะไม่เอาความทางคุณแล้วนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ